ตอนรับเข้าสู่ Fan United News ครับ ทางช่อง YouTube Fantasy 800 ทุกท่านอยู่ผมเปเรมี่เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ผ่านไปอย่างราบรื่นครับ สะดวกโยธินสำหรับภารกิจพิชิตเลสเตอร์ซิตี้ของพลพรรคปีศาจแดง แต่กว่าจะได้ สาม แต้มเต็มที่ปรารถนาเนี่ย เอริค เทน ฮากและลูกทีมก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคครับ โดยเฉพาะมรสุมในช่วงต้นที่เกือบจะเป็นรองนะครับ ก็เป็นครึ่งแรกที่เล่นได้ไม่ดี เลสเตอร์มาดี แต่ก็ยังโชคดีที่ดาบิด เดเคอาร์ ครับ สามารถโชว์ super save แล้วก็พาทีมพ้นวิกฤตมาได้ เกมนี้ก็มีเงื่อนไขหลายๆอย่างครับทำให้เทนฮากต้องเปลี่ยนแนวรับครับ หลายๆคนกำศึกมาหนักนะครับ ก็พักราฟาเอลวาราน แล้วก็ใช้ลิซานโดมาร์ติเนสที่สดนะครับ หลังจากติดโทษแบนในเกมยุโรปมาเข้าคู่กับวิกตอร์ ลินเลิฟ ทางขวาก็สลับเอาดิโก้ดาโลเล่นแทนแอรอนวันบิสก้านะครับ ลุคชอกลับไปเป็นแบ็กซ้ายอีกครั้งนะครับ ด้านกลางเนี่ยกาเซมิโร่ติดโทษแบนในพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายก็เป็นโอกาสของมาเซลซาบิเซอร์นะครับ นี่เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ลงเล่นเกมกับบาร์เซโลนาก็ยืนห้องเครื่องคู่กับเฟสแนวรุกเนี่ยเทนฮากดูจะ ชื่นชอบแล้วก็ ประทับใจกับ formation ที่ใช้บอลเวคคอร์สยืนเป็นหน้าต่ำมาคัสแรดฟอร์ดยืนหัวหอกแล้วก็โยกบูโน่เฟร์นันด์อยู่ทางขวานะครับฝั่งซ้ายเนี่ยก็สลับเอาอเลโดกานาโชมาเล่นแทนเจดอนซานโชนั่นคือขุมกำลัง สิบเอ็ด ตัวจริงที่ส่งลงไปดวลกับเลสเตอร์ซึ่งครึ่งแรกเนี่ยอาจจะเป็นปีศาจแดงที่ออกสตาร์ทได้ดีแต่พอเลสเตอร์เขาตั้งตัวได้ก็มีโอกาสโต้กลับฉาบฉวยทำเกมลุกเนี่ยถึงเขตโทษหลายๆครั้งนะครับความอันตรายของเลสเตอร์ในช่วงหลังก็ทำได้ดีและยูไนเต็ดในวันที่ไม่มีกาเซมิโร่เราก็เห็นภาพลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับฮาวิบานได้หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงนะครับติด เด เค อาร์ แล้วก็เคเรเช่อีเคียนาโชนะครับมงเต็มๆนะครับ เด เค อาร์ ก็ควักออกมาได้อีกนี่คือความยอดเยี่ยมครับของนายทวารสเปนิชที่กำลังจะขึ้นชั้นตำนานครับเพราะเกมล่าสุดเนี่ยเขารักษา clean sheet ลำดับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับเทียบเท่าสถิติสูงสุดของสโมสรที่ปีเตอร์ชไมเคิลเคยทำไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบ clean sheet นะครับก็รอจะทำลายในเร็วๆนี้แล้วสำหรับซุปเปอร์เดฟนะครับนี่คือฮีโร่ที่ช่วยให้ยูไนเต็ดไม่เสียประตูแล้วก็กลับมาอยู่กับร่องกับรอยประจวบเหมาะนะครับ แนวรุกเนี่ยตอนนี้ความร้อนแรงไม่มีใครเกินมาคัสแรดฟอร์ดครับคมแล้วก็ไม่ใช้โอกาสเปลืองในเกมที่ บุกได้ไม่ทะลุทะลวงเท่าไหร่เข้าเขตโทษลำบากเนี่ยจังหวะฉับฉวยแล้วก็วิธีการเข้าทำเนี่ยมันต้องใช้ความรวดเร็วนะครับแมนเต็ดก็อาศัยความผิดพลาดของเลสเตอร์ที่กองหลังจ่ายกันไม่ดีนะครับซาบิเซอร์ตัดได้ให้บูโน่ทางขวาดีดไซก้อยโป๊ะเดียวเนี่ยทะลุเลยแรดฟอร์ดพร้อมที่จะ วิ่งสวนทางกับกองหลังอยู่แล้วลูกนี้อาจจะมีตัวเลือกอย่างกานาโชรออยู่ตรงกลางแต่นาทีนี้คนมันมั่นใจครับแรดฟอร์ดกดเปี้ยงเนี่ยเสียบตะข่ายไปเลยนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วเราก็เห็นท่านี้อีกครั้งแล้วมันไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวนะครับครึ่งแรกขึ้นนำโดยที่เกมไม่ดีครึ่งหลังเทนฮากปรับครับกานาโชเล่นตัวจริงไม่ดีอีกแล้วก็เอาซานโชลงมาแล้วก็เปลี่ยนแท็กติกกลับมาเป็นรูปแบบเดิมๆนะครับซานโชลงมาเล่นหน้าต่ำนะครับแรดฟอร์ดโยกไปซ้ายเวคฮอสขึ้นไปเป็นหัวหอกตัวเป้านะครับและแรดฟอร์ดก็อาศัยความเร็วของเขาเนี่ย speed เข้าไปรับลูกทะลุช่องของเฟร็ดแล้วก็ยิงผ่านดันนี่วอร์ดแบบง่ายๆนะครับก็ต้องเช็ค วี เอ อาร์ แต่แรดฟอร์ดเขามั่นใจเลยว่าเขามาจากข้างหลังแล้วลายที่เขาดูเนี่ยไม่ใช่กาสตานที่เป็นแบ็คขวาแต่เป็นวอลฟาร์ที่ยืนตรงกลางแล้วก็ต่ำกว่าเขา วี เอ อาร์ ก็ขีดเส้นชัดเจนนะครับว่าแรดฟอร์ด onside แล้วมันก็เป็นประตูที่สองที่ทำให้ทุกอย่างผ่อนคลายครับเราเลยได้เห็นนะครับสกอตแม็กโทเนลงมาเคาะสนิมหลังจากพักไปนานแทนที่เฟสที่วิ่งมาอย่างเยอะในช่วงหลังๆลงสนามสม่ำเสมอนะครับนอกจากนี้เนี่ย แรดฟอร์ดกับชอก็ได้พักนะครับมีภารกิจสำคัญรออยู่มากมายนะครับก็เป็นวานบิสซาก้าเป็นเอลังกาลงมาเล่นนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากแต่นะครับก่อนที่สองคนนี้ไปพักเนี่ยยูไนเต็ดได้ประตูที่สามซึ่งก็มาจากจังหวะที่ตัดบอลได้กลางสนามนะครับลิซันโดมาร์ติเนสเอาชนะอีเฮนาโชได้หลายคนมองว่ากระแทกข้างหลังหรือเปล่าแต่ผู้ตัดสินเขาปล่อยให้มันดำเนินต่อไปไม่มองว่าผิดกติกานะครับซาบิเซอร์ก็เบิ้ลให้กับแรดฟอร์ดที่เตรียมติดเครื่องแล้วจังหวะนี้มองแค่คนมีบอลเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่ามันก็โดดเด่นแต่คนที่ปิดทองหลังพระคือเวคฮอสดึงเวลฟาสไปทำให้มันเกิดช่องว่างตรงนั้นแรดฟอร์ดจ่ายไปซานโชโฉบมาดีดออกขวาแล้วก็ไปรอรับบอลจากบูโน่เฟรนันซานโชก็แปะง่ายๆเข้าไปนี่คือเกมที่ดีสำหรับครึ่งหลังที่แฟนผีสนุกสนานครับมีโอกาสเข้าทำสารพัดเลยนะครับมาจากทุกทิศทางขณะที่เกมของเลสเตอร์ช็อตไปนี่คือ อีกหนึ่งความยอดเยี่ยมของเทนฮากที่เขา มีการอ่านเกมคู่แข่งสามารถปรับสถานการณ์ได้ แล้วก็ช่วยให้ยูไนเต็ดกลับมาเล่นได้ดีน่าประทับใจนะครับชัยชนะ สามศูนย์ เนี่ยอาจจะน้อยไปถ้าเทียบกับโอกาสในช่วงท้ายที่มีมากมายเหลือเกินนะครับ มาถึงตรงนี้ครับผ่านไป ยี่สิบสี่ นัด ยูไนเต็ดเก็บไปแล้ว สี่สิบเก้า คะแนน ตามหลังอันดับสอง แมนซิตี้ สาม คะแนนนะครับ แมนซิตี้มี ห้าสิบสอง แล้วก็ตามหลังอาร์เซนอล ห้า คะแนนนะครับ แล้วก็ลงเตะมากกว่า หนึ่ง นัดนะครับก็เทนฮากให้สัมภาษณ์หลังเกมเลยว่าเราดูกันเป็นนัดๆ ตอนนี้อยู่ครบทุก สี่ รายการนะครับ เรื่องลุ้นแชมป์มันก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องคิดเราว่ากันนัดต่อนัดนะครับ อันนี้ก็เป็นการลดความกดดันของตัวเอง ถ้าเรามองในตารางอันดับทฤษฎีต่างๆ มันมีความเป็นไปได้ นั่นคืออ่าสิ่งที่เทนฮากไม่อยากนำมากดดันตัวเองและลูกทีม แต่ดอกจันไว้ว่าแมนซิตี้และอาร์เซนอลคุณอย่าพลาดมานะยูไนเต็ดที่กำลังมาแรงพร้อมจะขึ้นไปหายใจรดต้นคอทุกเมื่อครับ